ความเชื่อโบราณห้ามใส่ชุดสีดำเยี่ยมคนป่วย ในวัฒนธรรมไทยที่มีรากฐานลึกซึ้งด้านประเพณี ความเชื่อและการให้ความสำคัญกับสัญลักษณ์ต่างๆ ที่สะท้อนถึงความเป็นมงคลหรืออัปมงคล การเยี่ยมผู้ป่วยถือเป็นกิจกรรมหนึ่งที่สะท้อนถึงน้ำใจ ความห่วงใย และเจตนาดีของผู้มาเยี่ยม แต่ในเวลาเดียวกันก็มีข้อห้าม ข้อควรระวัง และความเชื่อที่สืบต่อกันมารุ่นต่อรุ่น หนึ่งในความเชื่อที่ฝังแน่นในจิตใจของคนไทยหลายคนคือ ห้ามใส่ชุดสีดำไปเยี่ยมผู้ป่วย ในวัฒนธรรมไทยที่สืบทอดกันมายาวนาน มีข้อห้ามหรือข้อควรปฏิบัติมากมายที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวัน โดยเฉพาะเมื่อเกี่ยวข้องกับเรื่องชีวิตและการเสียชีวิต หนึ่งในความเชื่อที่หลายคนยังถือปฏิบัติกันอยู่คือ ห้ามใส่ชุดสีดำไปเยี่ยมผู้ป่วย ซึ่งเป็นความเชื่อที่หยั่งรากลึกอยู่ในสังคมไทย โดยเฉพาะในกลุ่มผู้สูงอายุจะมีความเชื่ออย่างเคร่งครัด เหตุผลของความเชื่อนี้ หนึ่ง สีดำสื่อถึงการเสียชีวิตและอัปมงคล ในวัฒนธรรมไทย สีดำเป็นสัญลักษณ์ของความเศร้า การเสียชีวิตและการไว้ทุกข์ การใส่เสื้อผ้าสีดำไปเยี่ยมคนป่วย จึงถูกมองว่าเป็นลางไม่ดี เหมือนการอวยพรให้คนป่วยอาการแย่ลง หรืออาจถึงแก่ชีวิต ซึ่งถือว่าเป็นการแช่งโดยไม่ตั้งใจ สอง ส่งผลต่อจิตใจผู้ป่วยและญาติ นอกจากเรื่องความหมายของสีแล้ว สีดำยังให้ความรู้สึกหดหู่เศร้าหมอง หากผู้ป่วยเห็นคนมาเยี่ยมในชุดสีดำ อาจรู้สึกหมดกำลังใจ เกิดความคิดด้านลบ เช่น อาการเราหนักขนาดนั้นเลยหรือ หรือรู้สึกเหมือนมีเคราะห์มาถึงตัว ซึ่งยิ่งส่งผลต่อการฟื้นตัวทั้งทางร่างกายและจิตใจ ความหมายของสีดำในความเชื่อของคนไทย สีดำในวัฒนธรรมไทย ไม่ใช่เพียงแค่เฉดสีธรรมดา แต่เป็นสัญลักษณ์ของความเศร้า การเสียชีวิต ความทุกข์ และสิ่งอัปมงคล เรามักเห็นผู้คนสวมชุดดำในงานศพ เพื่อแสดงความไว้อาลัย ซึ่งกลายเป็นภาพจำว่า สีดำเท่ากับเสียชีวิต ในความเชื่อโบราณ สีดำจึงถูกมองว่าเป็นพลังลบ หรือสิ่งที่ดึงดูดพลังงานไม่ดี เมื่อบุคคลใดแต่งชุดดำไปเยี่ยมผู้ป่วย โดยเฉพาะผู้ที่เจ็บหนักหรืออยู่ในช่วงฟื้นฟูร่างกาย จึงเสมือนการนำพาสัญลักษณ์ของความฆ่าชีวิตเข้าไปใกล้ตัวผู้ป่วย เป็นลางไม่ดีทำให้ผู้ป่วยอาจทรุดลงหรือโชคร้ายได้ ต้นตอของความเชื่อ ความผสมผสานระหว่างพุทธ ความเชื่อพื้นบ้านและวัฒนธรรม แม้ไม่มีระบุในพระไตรปิฎกเกี่ยวกับสีเสื้อผ้าในการเยี่ยมผู้ป่วย แต่ความเชื่อนี้เกิดจากการผสมผสานระหว่าง ความเชื่อพื้นบ้านที่มีความละเอียดอ่อนต่อสัญลักษณ์และสี วัฒนธรรมพุทธไทยที่ให้ความสำคัญกับเจตนาและความเป็นสิริมงคล หลักโหราศาสตร์ไทยจีนที่เชื่อว่าสีมีพลังต่อดวงชะตาและอารมณ์ของคน การใส่สีดำจึงไม่ใช่เพียงเรื่องภายนอก แต่ถือว่าเป็นการส่งพลังงานลบเข้าสู่สถานที่หรือบุคคลนั้นๆ โดยไม่เจตนา ความเชื่อในแง่จิตวิทยาและสังคม แม้จะดูเป็นความเชื่อที่ไม่มีเหตุผลรองรับทางวิทยาศาสตร์ แต่หากพิจารณาในมุมจิตวิทยา การใส่ชุดดำเข้าไปในห้องผู้ป่วย โดยเฉพาะในช่วงเวลาที่อ่อนไหว อาจส่งผลกระทบต่อสภาพจิตใจของทางผู้ป่วยสำหรับผู้ป่วย บางคนอาจเปราะบาง มีอารมณ์เศร้าอยู่แล้ว การเห็นผู้มาเยี่ยมใส่สีดำจึงอาจกระตุ้นความคิดด้านลบ เช่น กลัวเสียชีวิต รู้สึกสิ้นหวัง หรือรู้สึกว่าอาการของตนแย่มากจนมีคนมาเยี่ยมแบบไว้ทุกข์สำหรับญาติหรือพยาบาล อาจรู้สึกไม่สบายใจ เพราะในบางกรณีถือว่าไม่เหมาะสมทางมารยาท ในแง่นี้ ความเชื่อโบราณจึงช่วยปกป้องความรู้สึก และรักษาบรรยากาศให้เป็นมงคล มากกว่าเป็นเพียงไสยศาสตร์ไร้เหตุผล แม้ในยุคปัจจุบัน หลายคนอาจมองว่าสีของเสื้อผ้าเป็นเรื่องของความชอบส่วนบุคคล แต่ในมุมของจิตวิทยา สีมีผลต่ออารมณ์และความรู้สึกจริง เช่น สีดำสื่อถึงความเศร้า ความลึกลับ ความเคร่งขรึม สีสดใส เช่น สีฟ้า ชมพู สีขาว มักให้ความรู้สึกเบิกบาน สดชื่น การใส่เสื้อผ้าสีสดใสไปเยี่ยมคนป่วย จึงไม่ใช่แค่เรื่องของความเชื่อเท่านั้น แต่ยังเป็นการส่งพลังบวกให้ผู้ป่วยรู้สึกอบอุ่น สดชื่น และมีกำลังใจมากขึ้น ทางเลือกที่เหมาะสม หากต้องไปเยี่ยมผู้ป่วย ควรเลือกแต่งกายด้วยสีที่ดูสุภาพ อ่อนโยน และให้ความเป็นมิตร แนวทางปฏิบัติที่สืบทอดกันมาเพื่อเสริมความมงคลแก่ผู้ป่วย คนไทยจึงนิยม ใส่เสื้อผ้าสีอ่อนหรือสีสว่าง เช่น สีฟ้า ชมพู เหลือง ขาว หรือเขียวอ่อน เพื่อเสริมพลังบวก หลีกเลี่ยงสีดำ สีเทาเข้ม หรือสีฉูดฉาดเกินไป สอง เตรียมของเยี่ยมมงคล เช่น ผลไม้ น้ำสมุนไพร หรือของที่ผู้ป่วยชอบ สาม พูดให้กำลังใจ พูดแต่สิ่งดีๆ หลีกเลี่ยงการพูดเรื่องการเสียชีวิต เรื่องเศร้า หรือเรื่องลางร้าย สี่ ไม่อยู่เยี่ยมนานเกินไป เพื่อไม่ให้ผู้ป่วยเหนื่อย และคำนึงถึงเวลาพักฟื้นของเขา อย่างไรก็ดี ความเชื่อห้ามใส่ชุดสีดำเยี่ยมคนป่วย เป็นทั้งข้อควรปฏิบัติทางวัฒนธรรม และแนวทางการแสดงออกถึงความใส่ใจในด้านจิตใจของผู้ป่วย แม้จะไม่ใช่กฎที่แน่ชัด แต่ก็เป็นสิ่งที่ควรพิจารณา ด้วยความเคารพในขนบธรรมเนียม และเพื่อสร้างบรรยากาศ